เรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวมากและเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะครับทางคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะฮะบอกว่าภายในเดือนมกราคมนี้นะฮะทางกระทรวงเตรียมเสนอพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีต่อที่ประชุมครม.เพื่อที่จะไปเพิ่มอำนาจให้ธนาคารแต่ละที่ทั่วประเทศและสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติให้มีอำนาจเพิ่มในการระงับบัญชีม้าระงับซิมการ์ดหรือสามารถตัดสัญญาณโทรศัพท์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ทันทีซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะประสานไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาประสานปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เพื่อที่จะทำงานร่วมกันรวมไปถึงการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนมาดำเนินคดีในประเทศไทยให้เกิดความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นคือถือว่าเป็นนโยบายหลักเลยล่ะ
อืม
ที่เขาจะต้องเร่งทำปราบปรามเพราะว่าผู้เสียหายเยอะ